ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2529 ช่วงเวลา 8:50 น.ที่สถานีรถไฟหัวลำโพง สถานที่ซึ่งมีผู้คนจำนวนมากมารอรถไฟเพื่อเดินทาง จังหวะนั้นเอง รถไฟที่พวกเขารอก็มาถึง แต่ความผิดปกติกลับเกิดขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่เป่านกหวีดส่งสัญญาณเตือน แต่รถไฟคันนั้นกลับไม่มีทีท่าว่าจะหยุด แต่พุ่งเข้าชนชานชาลา กวาดเอาร้านค้าสองข้างทาง ป้ายเส้นทาง รวมถึงประชาชนในพื้นที่ จนหัวรถจักรนำขบวนเสียหลักพลิกตะแคง รถไฟขบวนนี้จึงสิ้นฤทธิ์ ที่น่าประหลาดใจคือ รถไฟขบวนนี้มี 6 คันพ่วง และเป็นหัวรถจักรทั้ง 6 คัน โดยไม่มีคนขับมาแต่อย่างใด สร้างความพิศวงให้กับผู้คนที่อยู่ในเหตุการณ์ จนสื่อในสมัยนั้นขนานนามว่า รถไฟผีสิง แต่แท้จริงแล้ว จากการสืบสวนพบว่าหัวรถจักรดังกล่าว ประกอบด้วยหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้า GE จำนวน 6 คัน ซึ่งได้แก่หมายเลข 4029 4024 4044 4010 4006 และ 4043 อยู่ระหว่างการซ่อมบำรุงที่โรงเก็บหัวรถจักรสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ โดยพนักงานขับรถไฟได้ติดเครื่องยนต์และลงจากรถโดยไม่ดับเครื่อง และทำท่าคันกลับอาการเกียร์ของรถไฟไว้ที่ตำแหน่งเดินหน้า แถมยังล็อกคันเร่งไว้ที่สูงสุด และเนื่องจากรถไฟใช้ระบบลมดูด เมื่อติดเครื่องยนต์ไว้สักครู่ ลมจะหมุนเวียนครบวงจร รถไฟจึงวิ่งเข้าสู่รางประธาน รถไฟก็วิ่งทะยานไปบนรางแบบช้าๆ ไต่ความเร็วไปเรื่อยๆ จนไปอยู่ที่ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไฟวิ่งไปตามเส้นทาง ผ่านหอควบคุมการเดินรถย่านสถานีบางซื่อ ซึ่งสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ และแจ้งเหตุให้พนักงานกั้นทางทุกแห่ง ให้เอาเครื่องลงเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับรถยนต์ และในสถานีทุกแห่งบนเส้นทางในเตรียมรับเหตุการณ์ ในทางที่ตัดกับถนนปฏิพัฒน์ พนักงานเอาเครื่องกั้นทางลงไม่ทัน ขบวนรถจักรได้พุ่งชนรถแท็กซี่เสียหาย1คัน มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ และชนรถจักรยานยนต์เสียหายอีก1คัน โดยรถไฟวิ่งผ่านสถานีสามเสน ถนนนครชัยศรี ถนนราชวิถี ถนนศรีอยุธยา ถนนเพชรบุรี มุ่งหน้าสู่สถานีรถไฟกรุงเทพ โดยไม่มีพนักงานขับรถแต่อย่างใด ไม่กี่นาทีต่อมา หัวรถจักรดีเซลไฟฟ้าทั้ง 6 คัน ก็พุ่งเข้าปะทะกับแผงกั้นที่สถานีรถไฟกรุงเทพ แล้วทะลุเลยเข้าไปในชานชาลาสถานี ชนป้ายตารางเวลาเดินรถ ร้านค้า และเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ จากนั้นพุ่งเลยเกือบถึงหน้าถนน ขณะที่มีผู้โดยสารจำนวนมากอยู่ในสถานีก่อนเกิดเหตุ ทางสถานีได้ออกประกาศแจ้งเตือนผู้โดยสารแล้ว แต่เนื่องจากความบกพร่องของระบบกระจายเสียง ทำให้เกิดเสียงก้องกังวาน และผู้โดยสารจำนวนมากไม่ทราบการแจ้งเตือนล่วงหน้า ขณะเกิดเหตุเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวและทุกอย่างที่หัวรถจักรชนนั้นพังพินาศราบเป็นหน้ากลอง แล้วแถถลายไปล้มในท่าตะแคงหยุดนิ่งหมดสภาพที่หน้าทางเข้าสถานีรถไฟตอน 8:50 น.โดยเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 4 คน บาดเจ็บ 4 คน ค่าเสียหายประมาณ 2 ล้านบาท ผลจากการตรวจสภาพหัวรถจักรในที่เกิดเหตุพบว่า หัวรถจักรหมายเลข 4044 เป็นเพียงคันเดียวที่ติดเครื่องยนต์ เพราะในห้องคนขับด้านหน้าเข้าสถานีกรุงเทพตำแหน่งคันเกียร์เปลี่ยนอาการอยู่ในท่าเดินหน้า คันเร่งอยู่ที่หมายเลข 0 ห้องคนขับด้านหลังคันเปลี่ยนอาการซึ่งไม่มีคันจับอยู่ในท่าถอยหลัง คันเร่งอยู่ที่หมายเลข 5 ห้ามล้ออยู่ในท่าที่ห้าม MU2B ซึ่งเป็นตัวเปลี่ยนทิศทางลมการห้ามล้อฟรี จึงต้องสอบสวนหาผู้ขึ้นไปติดเครื่องยนต์ของหัวรถจักรคันดังกล่าว โดยพุ่งประเด็นไปที่เจ้าหน้าที่พนักงานผู้หนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดเครื่องมากที่สุด และหายตัวไปไม่ยอมให้ปากคำเหตุการณ์ครั้งนี้ได้รับการขานจากสื่อมวลชนว่าเป็นรถไฟผีสิง เนื่องจากตัวหัวรถจักรเปล่าไม่มีคนขับเกิดวิ่งได้เอง จนชนชานชาลาสถานีกรุงเทพ นับเป็นความผิดปกติอย่างมาก บางกระแสก็กล่าวเกินเลย ไปถึงขนาดตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการวินาศกรรมหรือไม่เป็นต้นสำหรับผลการสอบสวนของการรถไฟแห่งประเทศไทย พบว่าเกิดจากการที่พนักงานสะเพร่าไม่ได้ดับเครื่องยนต์ก่อนลงจากหัวรถจักร ก็มีคำสั่งให้ทั้งคู่ได้รับโทษไล่ออก แต่เนื่องมีเหตุสมควรจึงลดโทษเหลือปลดออก และให้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ประจำหอสัญญาณ ชดใช้ค่าเสียหายในกรณีนี้ด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ